วิน เมธวิน ฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลังยอดติดตามไอจีทะลุ 12 ล้าน วิน เมธวินพระเอกดาวรุ่งพุ่งแรง ยอดติดตามไอจีทะลุ 12 ล้านแล้ว แฟนๆแห่ติดแฮชแท็กวิน 12 million love เรียกว่าฮอตและปังมากขึ้นแทนพระเอกยอดการติดตามไอจีเกิน 10 ล้านอีกคน เรียกว่าฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้วในความปังของวิน ผลงานต่อเนื่องพรีเซนเตอร์แน่นและล่าสุดซีรีส์ Devil Sister แอปร้ายให้นายไม่รัก ซึ่งวินประกบนางเอกรุ่นพี่มินพิชยา มีคิวออกอากาศวันที่ 18 เมษายนนี้ แต่ที่แน่ๆ คือยอดติดตาม IG ของวินนั้นทะลุ 12 ล้านอย่างรวดเร็ว จากหลักแสนทะลุหลักล้านภายใน 2 ปี ต้องบอกว่าปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า ขอแสดงความยินดีกับความปังนี้ของวินด้วยจ้า ร้อนแรงทั้งปีไปเลย